สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สนิปติตาหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมาติอัตโคตเทวตาเสยถาปินามาภารวะปุริโสสัมมัญชิตังวาพหังปัสสาเรยะปัสสาริตังวาพหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภะคะวะโตปุระโตปะตุระหังสุอัตโค อัตโคตาเทวตาภควันตาอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอัมคตัมหะอิมังธัมมาสมยังอิทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตปิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมังมะกังสุสารถีวาเนตานิคะเหทวาอินทริยานิราคันติปันติตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเตนะ เต คามิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขอภโควาภิกขุอมันเตสียปุเยนะภิกขเวทัสสะสุรกาธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจายเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตมัทธานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธา คาเตสัมปิปะกวันตานาเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถปิไมหังเอตระหิเอปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวันตานาเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมานาสิกโรธาภาสิสมิติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตถโวจาสิโรกามานุกัสสมิยถาภุมมากตสิตาเยสิตาคิริคปารังปิปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวสาลีนาโลมาหังสาภุสัมพุโนโอทัตตมนะสาสุทธาวิปัสสนมะนายวิลาวิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวา พุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุราหุยานังอมานุสานาทัสสนาอเปเกสตะมัทขุงสหสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหสนาอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงติสาสัพพะพุตตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตเตวิชานาตปิโกเยโวหังกิตยิสมิคีระหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภูมากปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโนมทามานาภิกามงภิกุนังสมิติงวะนางชาสหัสสาหิมะวะตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโน โมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังสาตาคีลาติสหัสสายคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมตามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโซลัสสหัสสายคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนมตามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังกุมพิโรราชกหิโกเวปุลัสสานิเวสนังวิโยนังสัตตสหัสสัง ยาคานังปยิรูปัสสาสติกุมพิโรราชาแกหิโกโสปะขสมิติงวานังปุริมันจติสังราชาตตระโตปัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทานามามหาปรายทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงวิกุนังสมิติงวานังทักขินันจติสังราชากุเวโร ราชาวิรุโธตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทานามามหาปรายทิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหา มหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทานามามหาปรายทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทานามามหาปรายทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสันสิโนมตมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวานังปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนาวิรุธโกปจิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังดิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตตระมานาอัทังสุ วาเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจนิกาสถา มายากุเวนดุเวเรนดุวิภูจวิพุตโตสหจันทโนการะกามาเสโถจักกินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสติ ปัญจสีโคเจวติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธปาสหราชุภิโมทามานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสารา สหชะ ตัชกากัมภารสัตตราอาคูปายาคาสหญาติปิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวานังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขุเวหายสาเตมานะมัชฌปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสานามังอภาวยันตทานาคาราชานะมาสิสุปันนาโตเคมามากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปดวหายันตายะนาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธัง ชีตาวชิราหัตเถนะสุมะ สมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวเสเตอิติมันโตยสันสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิติสุติจิ จิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรนามามะ จะนามากาสันนยหิตวาภริงเสนังราหุภัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจัตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโม จะ ยาสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสันสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงวิกูนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวาราหากาวาสุนังวาสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโอทัสเสเตทัสสะทากายะสเปนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังอาทาคุสหภูเทวาชรามากิสิคาริวะอาริทากาจโรชาจะอุมาปุปานิภาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยารุจิระอาคุอาคุวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสามานา มหาสามานามานุสามานุสุตตมกิตาปทุสิกาอาคูมะอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกากรุมาอารุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตกายาปมุขอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตาหาระคาชามิสกาจยสันสิโนธนายังอาคาปจุโนโยติสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุสิตายามากัตตกาจายสันสิโนสัมพิตารากาม ตกาลามาเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานาราติโนอาคูอัตาคูปะรานิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายสัพเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงวิกุนังสมิติงวานังสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวนิโนนามันวายเยนะอาคันจุงเยจันเยสัตติสาสาปวุฒชาติมาคีลังโอคตินะมะนาสวังทะเคโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภะคาสมิติงวนังสหัสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิทัติทิทัติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิ โสทเสทะอิสระอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสามันทิยังเอทคันหัตถปันทัตถราเคนะพันธมัถุโวสมันตาปริวาเรธามามุมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสหิปานินาตระมาหัจจสตังกตวานาเพระวังยถาภาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังคุตโตอาสายังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววักขิตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเคหิปากามุงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายาสันสิโนโมทันติสหภูเตหิส สาวกาเตชะเนสุตาติ